ผมจะมาสอน speedrun SUITBORN นะครับไปเราก็ต้องเก็บตรงนี้ก่อนเดี๋ยวดู
How
line up ตามที่ผมโชว์เลยนะครับ
อันนี้สว่างเลยใช่ไหม
สว่างสุดแล้ว
อืมสว่างสุดละ ไป
สว่างสุดแล้วเถียงมาละสว่างมาละ
กูเถียงนาขอโทษทีเพื่อน
เอ้ยเข้าไปเข้าไปห้องนี้เข้าไปห้องนี้
ผมแนะนำว่าต้องเล่นสามคนนะครับเพราะว่ามันจะได้แยกซ้ายแยกขวา
ตรง ตรง ตรงไอ้
โดยไวด้วย
ตรงชุดนี่มันจะมีนะตรงตรงไอ้ไอ้ชุดก็อดซิลล่าแขวนเนี่ยมี
ผมแนะแต่ผมแนะนำว่าถ้าโซโล่ต้องไปตรงกลางก่อน
เช็คชุดตรงชุดก็อดซิลล่าเสี่ยงสุดแล้ว
อืม
เพราะว่าอยู่ๆมันจะเดินมาไอ้ก็อดจิจี้เฮียนั่นน่ะ
ได้ละ
ในห้องน้ำนี่มันไม่ได้เกิดตลอดนะมันเกิดข้างนอกได้
มีโอกาสมีโอกาส
โอเค exit มี exit มี
เดี๋ยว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 
ผมต้องกำชับว่าทุก
ก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าก็เดี๋ยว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 
อืม ทุกตามันไม่ได้เกิดแบบว่าเหมือนกัน
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เออ นี่ทุกคนต้องมาดูตรงนี้ครับถ้าตรง exit เกิดถ้ามันเกิดตรงเนี้ยมีโอกาสสูงแต่ว่าถ้ามันไม่เกิดอ่ะก็ไปเช็คตรงตามห้องพวกนี้เลย
นี่ครับ ก็เจ้าเจ้าของช่องมันเหลี่ยมครับ
เหลี่ยมเหี้ย
เหลี่ยมไม่รู้บอกครับ
ก็ตามเก็บนี่ในห้องคอมนี้ก็มีครับ
เลย
ตามที่ line up ที่ผมให้ดูไปเลย
ห้องน้ำรู้ยัง
ดูแล้วดูแล้ว
เช็คหมดแล้วไอ้ตรงเครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟครับเครื่องปั่นไฟ
ไปเลยไปดูดิ
ไม่ได้เพิ่งเดี๋ยวไปดูสูงๆก่อนตรงสูงๆอยู่นะ
ไม่มีไม่มี
บางครั้งมันก็จะเกิดตรงสูงๆนะครับเราต้อง
อาหารดีๆดูดีๆ
เงย ต้องดูดีๆเงยหน้าดูดีๆเพราะบางครั้งมันมาตรงสูงๆเราอาจจะไม่เห็น
ใช่ครับใช่ครับ
เก็บเสร็จเราให้เข้าห้องเลยนะครับเหลือตรง exit ไว้ หรือใครจะเก็บเลยก็ได้
ตรงเครื่องปั่นไฟ
แต่กับก็กับ
จะเก็บก็เก็บไม่เก็บก็เก็บ
ตรงตรงเครื่องปั่นไฟไม่
ตามสะดวก
เครื่องเครื่องปั่นไฟเช็คยังไง
เช็คแล้วเช็คแล้ว
ดูดีๆนะ
เฮ้ยยังไม่ได้เช็คเลยว่ะ
ไม่ต้องห่วงดูไปไม่ต้อง
เออกูมองก็แล้วไม่เห็น
ได้เลย
ใครบอกไม่เห็นมีเนี่ย
ผมไม่เห็นน่ะ
เออ
เออมี
ก็สมมติว่าผมจะบอกว่าถ้าเสียงโทรศัพท์มันดับแล้วก็คือกอซิลล่ามันจะเกิดเลยมันจะมีเสียงเพลงของมัน
ใช่ครับ
หรือเปล่าวะ
ใครเปิดวะ เสียงตีนะไม่ใช่เสียงเพลง
เออ มันเริ่มเหลืองแล้วว่าแบตเตอรี่
เออ
นะเดี๋ยวไปปั่น
เออไปปัดเลยปัดเลย
เออไอคนถ่ายจะเสียชีวิตสุดแล้ว
นี่แหละครับการที่เราต้องมีเพื่อนสามคน
อ้าว
ติดแล้ววะติดแล้ว
กอซิลล่าดิ
แมปป๊อปปูล่าไอ้น้อง เราจะเป็นช่องแรกที่สูตรบอลมีคลิปครบร้อยคลิป
แล้วก็การสังเกตกอซิลล่านะครับแบบไม่ต้องเห็นตัวมันก็คือเราต้องฟังเสียงเท้ามันเพราะเสียงเท้ามันจะดังมากเสียงมันตึกตึกตึก
ว้าย ว้าย
มันอยู่ตรงไหน
อยู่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 ห้องที่มี
มัน
โอเค
เพลงอยู่ห้องเพลง
มันเข้ามาดีแล้ว
เฮ้ย panic panic
เพนิกอะเพนิกอะ
ระวัง panic เลยครับถ้าเล่นคนเดียว
เพเพนิกแนะนำแนะนำแนะนำไปไปเล่นกับเพื่อนยี่สิบห้ารอบอะ
ผมแนะนำว่าต้องเล่นสอง ต้องเล่นสองคนขึ้นไป
สองสองคนสองคนขึ้นไป
ถ้าหนึ่งคนมันจะยากแต่ว่าโซโล่หนึ่งคนก็ได้
แต่ต้องไวจริงๆต้องรู้จุด
ต้องต้องไวจริงๆ
จิ้งเหลนอยู่ไหน
ต้องต้องเซียนก่อนนะแต่ผมไม่เซียน
ก๊อตไปไหนไอ้ก๊อตไปไหน
ก็เหรอ
ก๊อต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 
ไปไหนล่ะอีบักกระป้อมนั่น
อีกกระปอมมันไปไหนแล้ววะ
มันมันอยู่ซ้าย
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทางที่ดีเช็คตามผมนะครับเช็คตรงนี้ห้องนี้ห้องนี้แล้วก็ห้องนี้นะครับ เพราะว่าอย่าไปเช็คตรงอื่นไกล
อ้าวอ้าวมันโง่มันโง่มันชน
ไม่ก็ไปเช็คตรงห้อง
มันเดินไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
generator นะครับ
ครับผม
ไหนวะ
มันออกไม่ได้
ก็ก็ก็จิล่าหรือ
โอ้ย
โง่
ก็ฟอลโล่ครับอันนี้
เออแล้วอีกอันอันที่มึงไปดึงตรงไหนห้อง generator ปะ
ไม่ต้องห่วงครับดึงหมดแล้วครับเตรียมแล้วครับ
ห้อง generator ใช่ปะ
ดึงหมดแล้วครับเตรียมครับ
อ่าจากนี้พอดึงหมดแล้วเหลือหนึ่งอันก็รอหกโมงครับ
ไม่ครับอันนี้ดึงหมดแล้วครับอันนี้สูตรนี้ได้เหมือนกันครับแต่แค่ก็ซิล่าก็ซิล่าวันนี้ต้องต้องหลบก็ซิล่า
ใช่ครับต้องกดก็อดซิลล่าเพราะหกโมงแล้วก็อดซิลล่ามันมีพลังพิเศษ
มันพิเศษวิ่งไวไว
มาขวาหรือเปล่าปิดขวาแป๊บหนึ่ง
มันจะวิ่งไว
ไม่ต้องไม่
แต่สำหรับพวกผมนี่คือเซียนแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงหลบอยู่
เปิดซ้ายแม่ง
ไม่ไม่ต้องห่วงหลบอยู่ไม่ต้องห่วงหลบอยู่
สำหรับพวกผม เออ นี่สำหรับพวกผมคือเซียนแล้ววิ่งได้แต่คนที่ยังไม่เซียนก็อย่าไปหาดึงนะครับรอดึงตอนหกโมงก่อน
มาขวาจริงๆมันกลับไป ปิดซ้ายสัก
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไฟไฟจะดับแล้วไฟจะดับแล้ว
หน่อย
เขาอยู่ใกล้ไฟเขาอยู่ใกล้ไฟ
ตามไม่เปิดขวา
เฮ้ยไฟจะดับแล้วไฟจะดับแล้ว
เขาอยู่ใกล้ไฟนะแต่เขาไม่เขาไม่ออกไป
อยู่ไหนละ
มันมันอยู่ไหน
เหมือนในกาจะมีไฟฉายเฉพาะที่ที่มันจะเปิดเปิดแล้วเหมือนเหมือนจะเป็นอันนี้
เออก็ใช่ผมแนะนำว่าเราต้องเปิดประสิทธิ์นี่ต้อง
นี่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 
ปิดประสิทธิภาพไว้มันจะได้สว่าง
นี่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 ไอ้เจ๊มึงมึงสังเกตไหมนี่ไฟฉายเหมือนจะเป็นไฟฉายยามอ่ะเออ
เล่นง่ายขึ้น
อืม
เหมือนยาม
มันมันมันดูกว้างแล้วไกลกดสว่างกว่า
อืมใช่ใช่ใช่
จุดแอบที่ดีนะครับเราต้องปีประตูอย่างนี้พอเปิดแล้วมันจะเข้ามาไม่ได้
ก็ได้นะดูหน่อย ดูหน่อยครับก็ได้นะครับ
ก็อดซิลล่าไม่รู้ว่ะ
ดูดีๆครับ
อยู่ตรงห้องเรานี่แหละ
เสียงเสียงเสียงเท้าเต็มเลย
เอ้ยเข้าห้องเลยเข้าห้องเลย
แล้วมันจะมาทำกล้วยอะไรเนี่ย
สาเหตุที่เราต้องมีกันสามคน
แล้วมาแล้วมาขัดตอนกูปั่นนี่
ก็เวลาแอบก็แอบอย่างนี้ครับเปิดปิดประตูซ้ายหน้าหลัง
ถ้าตายก็ตายคู่เลย
ไม่ตายหรอกไปอยู่ห้องนี้
มันมาซ้ายด้วย
ไม่
ไม่รู้ไม่ได้อยู่ในห้อง
อาอาจารย์ก็ไม่รู้ทั้งคู่
อืม
ไม่รู้ทั้งหมดเลยไม่มีใครอยู่ห้องอ่ะแต่ควรควรที่จะอยู่ห้องมันไม่มันดันตามมาเนี่ย
ที่ผมให้เปิดกราฟิกต่ำๆไว้เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องใช้ไฟฉายเยอะครับ
มาครับมันแหลกครับ
นั่นแหละ
มันอยู่ไหน
จะได้ไม่ต้องใช้ไฟฉายเยอะด้วย
กดอีโมไม่ได้เกมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยู่หน้าห้องอยู่หน้าห้องหน้าห้องหน้าห้อง
ฟัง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 อยู่ฟังอยู่ฟัง ก็ถ้ายินเสียงเท้าเราต้องรอมันไปก่อนนะครับยกเว้นเรา
มาดิ
panic ไม่คือตอนหกโมงแล้วเราจะไม่ panic แล้วเราแอบได้ยาวๆเลย
เออแล้วก็อยู่
แต่ว่าเราจะไม่ชนะนะครับ
เนี่ยแล้วมันก็อยู่หน้าห้องยาว
อืม เราอยู่ห้องได้แต่ว่าเราจะไม่ชนะเกม
ๆไม่ใช่ไม่ใช่มาบังคับไฟดับเหรอ
ไม่หรอก
ทำไมเสียงอยู่ไหนเนี่ยวะ
จะ
ไป
แม้สติมันไม่แพนิคไม่พอนะมันเอาไฟฉายไฟฉายกูไปแดกด้วย
สัตว์
เฮ้ยฟ้ามึงลองเปิดประตูดิ อย่าเพิ่งเปิด
เอาแล้วบอกไอ้กูเปิด
ไม่ปิดแล้วเป็นหลอดหลอดหลอด
ก็มึง ก็กูมึงบอกรอด
เอ้ยกูบอกให้มึงลองเปิด
กูได้ยินว่ารอดแล้ว
นี่นี่เมื่อวานมากูพูดว่าอะไร ถ้ามาตามหลังกูมาโชคดีนะ
อืม
รอบนี้กูไปเจอต่อหน้าต่อตาเดียวจุกใจเลย แล้วพอกูวิ่งกลับมา
ปิ๊กปิ๊กปิ๊กไปยัง
อย่าเพิ่ง
มันมันก็สมคำกูเลยเว้ย
วิ่งวิ่งไปวิ่งไปวิ่ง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 สุดวิ่งสุดเลย
เรามาตามหลังกูมานะเบื้อน
นี่ครับเราหกโมงแล้วเราวิ่งไปได้เลยนะครับ
เกมไอ้เหี้ย
จะทำแบบผมเมื่อกี้นะครับ
เปิดประตูไว้เปิดประตูไว้อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด
เจ๊เจ๊กูมาถึงแล้วเจ๊เจ๊
เปิดเปิด ไปวิ่งเข้าวิ่งออกเลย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 วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งวิ่งไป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 
เอา กูรอมึงอยู่ ไปเว้ย เราไปปิดคลิปตรงหน้าตรงนั้น
สืบร้อยคลิปเกี่ยวปะ
หาสิบดอลนะน้องคุ้มไหมเนี่ย
คุ้มเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยไปจำสเกมพวกกูเลย เออ
จบไปแล้วสำหรับวันนี้นะครับ อ่า ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ